ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وصلى الله على نبينا محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وقد قال الله تعالى في كتاب كريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما พี่น้องผู้ที่อีหม่านศรัทธาทุกท่านครับ ผมขอกำชับตัวของกระผมเองแล้วก็พี่น้องท่านทั้งหลาย พึงระมัดระวังตัวของพวกท่านเองให้อยู่ในกรอบเขตของอิสลามให้ได้มากที่สุด อยู่ใน กรอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ สั่งใช้ให้กับเราให้ได้มากที่สุดปฏิบัติให้ได้มากที่สุด และอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของข้อห้าม เราก็ต้องระมัดระวังตัวเราเอง ให้ ปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ห้ามเอาไว้ให้กับพวกเรา ให้เราละเลิกออกห่างโดยสิ้นเชิง นี่คือเป้าหมายของความเป็นบ่าวที่ดี ให้กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่ ส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของคุณธรรมและก็เรื่องของความดี เป็นศาสนาแห่งความดีต่างๆมากมาย ทุกแวดวงทุกวงการต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมใบนี้ ฉะนั้น อิสลามให้เรา แสวงหาความดีแล้วก็ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีๆอย่างน้อยๆเราไม่ต้องมองไปดูใครอื่นเลย กลับมาดูตัวเรานี่แหละตัวเราเองเนี่ยเราจะต้อง ทำดีต่อตัวเราเช่นเดียวกัน อะไรบ้างที่เป็นส่วนที่ จะทำให้ เกิดขึ้นแก่ตัวของเรา เราก็ต้อง คอยระมัดระวังตัวเราเองไม่ให้ทำในสิ่งที่ต้องห้าม นี่แหละหมายความว่าเราได้ทำดีแล้ว เราดูแลตัวของเราในยามที่เราเจ็บป่วย ในยามที่เราไม่สบาย ในยามที่เราอ่อนแอ หรือในยามที่เรายังแข็งแรง เราดูแลให้มันดูเป็นความสง่าดูเป็นความสวยงาม นั่นก็ถือว่าเป็นความดีเช่นเดียวกัน ฉะนั้น อิสลามไม่ได้ให้เราอยู่แบบสมซ้ออยู่แบบ ไร้เกียรติ ดูแล้วมันไม่สง่าผ่าเผยดูแล้วมันไม่สวยงาม ฉะนั้น เรามีผมเรามี ผิวพรรณที่สวยงามเราก็ดูแล อาบน้ำพยายามที่จะดูแลความสะอาดในร่างกายของเราเช่นเดียวกัน สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละมันมันเป็นความดีที่เกิดขึ้นให้แก่ตัวของเราถ้าวันนี้เราไม่ดูแลตัวเรา เราไม่ ชำระล้างร่างกายตัวเรา หมักหมมให้กับตัวของเรามันก็จะดูแล้ว ไม่มีความสวยงามและก็จะเป็นที่น่ารังเกียจต่อ เพื่อนร่วมสังคมเดียวกันเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละ เราเวลาเราคิดเนี่ย เราก็ต้องคิดในสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นให้แก่ตัวของเราเราวางแผนอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นแผนการที่ดีเกิดขึ้นให้แก่ตัวของเราอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เรากำลังทำดีต่อตัวของเราให้ สิ่งต่างๆมากมายที่มันไหลมารินมาให้แก่ตัวของเราได้มากที่สุด ถ้าว่าวันนี้เราคิดว่าเรา คิดในสิ่งที่ไม่ดี คิดกับคนอื่นก็คิดไม่ดีแล้วเนี่ย และมีอะไรอื่นอีกเล่าที่จะตามมามันก็จะเป็นสิ่งที่ชั่วร้าย เป็นสิ่งที่เลวร้ายกลับมาสู่ตัวเรา เรามองคนอื่นไม่ดี แต่เรามองตัวเราว่าเราดีแล้ว เรามองคนอื่นเป็นสิ่งที่ดีด้วยและคบค้ากับคนอื่นในสิ่งที่ดีด้วย นั่นแหละคือความดีที่มันจะย้อนกลับมาหาแก่ตัวของเราเอง ฉะนั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ ได้ตัดเอาไว้ได้กล่าวเอาไว้ บอกว่า อินอะฮซันตุมอะฮซันตุมลิอัมฟุซิกุม ถ้าว่าพวกท่านทำดี มันก็จะได้ เกิดผลดีกับพวกท่านแก่ตัวของพวกท่านเองอะห์ซันตุมลิอัมฟุซิกุม ถ้าว่าเราทำดีต่อคนอื่นมันกลับมาหาตัวเราถ้าว่าเราทำดีต่อตัวเรามันก็จะได้แก่ตัวเราเอง มันก็จะไม่กลับไปหาใครลิอัมฟุซิกุมตัวของพวกท่านเองนั่นแหละที่จะได้รับ วะอินอาซาตุมฟะลาฮะถ้าว่าพวกท่านทำร้ายตัวของพวกท่านเอง ฟะลาฮะมันก็จะย้อนกลับมาหา ตัวของพวกท่านเองในเรื่องที่เป็นความผิดความชั่วต่างๆที่มันเกิดขึ้น ฉะนั้นถ้าว่าวันนี้เราทำร้ายร่างกายตัวเราเองเนี่ย ใครจะใครจะได้รับความเสียหายเราได้รับความเสียหาย ถ้าวันนี้เราอยากคิดอยากจะฆ่าตัวตาย ไม่อยู่แล้วบนหน้าโลกดุนยาเนี่ยอยู่แล้วมันปวดร้าวอยู่แล้วมันลำบากอยู่แล้วมัน มันไม่มีอะไรดีเกิดขึ้น ผลสุดท้ายแล้วทำร้ายตัวเองปิดที่ตัวเอง แล้วก็คิดว่าตัวเองนะหมดภาระแล้ว นั่นก็หมายความว่าเราได้กลับมาทำร้ายตัวเราเองในสิ่งที่เราทำลงไปนั่นเอง ถ้าวันนี้มุสลิมคนใดฆ่าตัวตาย ชีวิตของเขาก็ยังไม่พ้นจากความผิดความผิดของเขาก็จะไปรับในวันอาคิเราะห์เช่นเดียวกันสิ่งใดที่เขาฆ่าตัวของเขาเพราะเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะทำร้ายตัวเขาเอง ตัวเขา ตัวเรา เป็นสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺให้แก่เรามาให้เรามาดูแลให้เรามาครอบครองแต่สิทธิ์ ของตัวเรานั้นณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราไม่มีสิทธิ์ที่จะทำร้ายตัวเราแต่เรามีสิทธิ์ที่จะดูแลให้มันดีให้มันสง่าผ่าเผย ให้ดูแล้วมันสวยงามนั่นแหละคือหน้าที่ของเรา ถ้าวันนี้เราทำร้าย ชีวิตของเรามันจบแต่ แต่บทลงโทษของเรามันรอเราอยู่ฉะนั้นมุสลิมที่ฆ่าตัวตายเป็นคนที่ คิดผิดอย่างมหันต์ ถึงแม้ว่าจะปวดร้าวขนาดไหนถึงแม้ว่าจะช้ำใจขนาดไหนก็ตาม มีทางออกอิสลามมีทางออกอัลลอฮ์ให้ทางออกถ้าหากว่าอยู่กับอัลลอฮ์จริงๆถ้าหากว่ายำเกรงต่ออัลลอฮ์จริงๆแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ให้ทางออกมยัตตะกิลลาฮ์ยะญะอัลละฮูมัครยาใครก็ตามที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้ทางออก คนที่ฆ่าตัวตายคือคนที่อีหม่านของเขาอ่อนสุดแล้ว ฉะนั้นมุสลิมไม่คิดที่จะฆ่าตัวตาย คิดที่จะปรับปรุงแก้ไขตัวของเขาเองให้มันดียิ่งขึ้นถ้าวันนี้ผิดพลาดไปแล้ว มีโอกาสปรับปรุงแก้ไขได้เพราะชีวิตเรายังมีอยู่ ลมหายใจเรายังมีอยู่ อัลลอฮ์ยังให้เราได้คิดหาทางออกและปรับปรุงแก้ไขตัวของเราให้มันดียิ่งขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละมันจะกลับมาหาสู่ตัวเรา ถ้าวันนี้เราคิดดีคิดกับคนอื่นในสิ่งที่ดี ผลสะท้อนกลับมาก็เป็นสิ่งที่ดีให้แก่ตัวของเราคิดกับตัวของเราให้กับตัวของเราในสิ่งที่ดีเป็นผลดีทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นแก่ตัวของเราทั้งนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละ เป็นสิ่งที่เรา ดูรอบๆตัวของเรา อิสลามส่งเสริมให้ให้มีคุณธรรมและความดีที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวของเราเอง ประการต่อมา ทำดีต่อ ต่อเพื่อนมนุษย์เพื่อนร่วมโลก เพื่อนที่อาศัยอยู่ในในโลกใบเนี้ยคือมีมนุษย์ เราคบค้าสมาคมด้วย เราสังสรรค์ด้วย เราทำธุรกิจการค้าด้วย สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละเป็นการ คบค้าและก็ทำดีต่อคนอื่นด้วยวันนี้เราไม่คดโกงถ้าหากเราเป็นนักธุรกิจการค้าการขาย เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปคดโกงต่อคนอื่นไม่มีสิทธิ์ที่จะไปอาธรรมต่อคนอื่นได้ จากว่าเราอาธรรมต่อคนอื่นแล้วนั่นคือเรากำลังกระทำความผิดที่เกิดขึ้นกับตัวของเราเราไม่ได้ทำดีต่อคนอื่นแต่อิสลามใช้ให้เราทำดีต่อคนอื่นเพื่อที่เราจะได้ เป็นเยี่ยงเป็นอย่างให้กับคนอื่นได้เห็น ฉะนั้นสิ่งต่างๆมากมายเวลาเราคบค้ากับคนอื่นคบด้วยกับสิ่งที่ดีๆเวลาเราเราพูดจากับคนอื่น เราพูดจาในสิ่งที่ดีงามเราไม่ได้ด่าเราไม่ได้ ต่อว่าเราไม่ได้นินทา เราใช้คำพูดที่ดีนั่นแหละคือสิ่งที่ ที่ทำดีต่อคนอื่นมนุษย์ร่วมโลกใบนี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอิสลามสอนให้เราทำดีต่อตัวเราทำดีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันทั้งหลายอีกมากมายที่ ที่อาศัยอยู่บนหน้าโลกใบนี้ไม่ว่าจะเขาคนนั้นเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมก็ตาม อิสลามไม่ได้แบ่งแยกว่าเราต้องทำดีต่อคนที่เป็นมุสลิมคนที่เป็นกาเฟรเราไม่ทำดีด้วยไม่ใช่ อิสลามสอนในวงกว้างให้เราทำดีทั้งหมด ถ้าเรามีโอกาสที่จะเชิญชวนเขาเข้ารับอิสลามนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นดีๆแก่ตัวของเรามากมายมหาศาล ถ้าเราไม่มีโอกาสเราทำดีต่อเขาเราแสดงภาพพจน์ของเราให้ดีงามและเขาจะเห็นในภาพพจน์ของเราว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วเนี่ย เขาจะมีความเลื่อมใสศรัทธาในตัวของเราและเขาจะดูในศาสนาของเราเช่นเดียวกัน นี่คือการสังคมการมุอามาละห์การสังคมร่วมกันที่ที่เกิดขึ้น อิสลามสอนให้เราให้ทำดีต่อคนอื่นไม่ทำร้ายไม่คิดที่จะทำร้ายคนอื่นไม่คิดจะจะคดโกงคนอื่นไม่คิดที่จะทำอื่นๆอีกมากมายที่ มันขัดต่อหลักการของศาสนาอิสลาม ประการต่อมานั้นก็คือ อิสลามสอนให้ ทำดีต่อคนที่เป็นเครือญาติ คนที่เป็นเครือญาติไม่ว่าจะเป็นญาติทางฝ่ายพ่อของเราก็ดี ญาติทางฝ่ายแม่ของเราก็ดีทั้งสองฝ่าย เราสมานความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นให้ได้ ในในวงญาติของเราให้ได้มากที่สุด ถ้าวันนี้เราปฏิบัติแล้วดีแล้วเยี่ยมแล้วนั่นแหละคือสิ่งที่เรากำลังทำให้อิสลามของเราสมบูรณ์ ถ้าวันนี้เราตัดญาติขาดมิตร เราไม่เอาญาติเราอยู่ตัวคนเดียวเรามีญาติแต่เราไม่ไปมาหาสู่กับเครือญาติ เรากำลังทำให้ศาสนาของเราบกพร่องไป เราจะต้องทำดีต่อพวกเขาในเครือญาติต่างๆลุงป้าน้าอาทั้งฝ่ายพ่อและก็ฝ่ายแม่นั่นคือความสัมพันธ์ระหว่างเครือญาติให้เราไปมาหาสู่สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละมันจะก่อเกิดให้เป็นความดีเกิดขึ้น ทำดีต่อคนที่เป็นพ่อและแม่ อิสลามใช้ให้เราทำดีต่อพ่อและแม่ คนที่เป็นพ่อคือคนที่รับอามานะห์ในการดูแลลูกของเขา รับอามานะห์ในการให้ความรู้แก่เขา รับอามานะห์ในการ จ่ายค่าเลี้ยงดูแก่เขา รับอามานะห์ในการให้ศาสนาแก่เขานี้คือความรับผิดชอบของคนที่เป็นพ่อ เมื่อเด็กเกิดขึ้นมาแล้ว เขาคนนั้นคือพ่อที่ต้องรับการดูแล ไม่ใช่เราบอกว่าอัลลอฮ์ดูแล นั่นเป็นการโยนไปให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งทั้งที่อัลลอฮ์ให้เด็กน้อยเกิดมา คนที่เป็นพ่อคือคนที่ต้องรับผิดชอบ เป็นอามานะห์ที่พ่อต้องดูแล ต้องให้การศึกษาให้การอบรม ให้นู่นให้นี่ให้ให้ต่างๆมากมาย จนกระทั่งโลกของเขาเด็กคนนั้นที่เกิดมาแล้ว เขาได้รับความรู้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ เขาได้รับการอบรมอย่างดีงามในคนที่เป็นพ่อของเขาคนนั้น ให้การศึกษาให้ศาสนา นั่นคือความสมบูรณ์ที่เขารับอามานะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว เพราะหลังจากลูกรับ ได้ ได้ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองแล้วเนี่ย ในยามที่พ่อแม่แก่ชราเนี่ย นั่นแหละสิทธิ์ของเขาสิทธิ์ของคนที่เป็นลูกก็จะต้อง มาทำดีต่อพ่อของเขา ในสิ่งที่พ่อของเขาได้ ได้เลี้ยงดูเขาได้ให้การศึกษาแก่เขาได้อบรมสั่งสอนเขา ในยามที่แก่ชราลงแล้วเนี่ยนั่นคือความอ่อนแอ เรี่ยวแรงไม่มีแล้วบางคน อยู่กับบ้านนั่นหน้าที่ของลูกที่จะต้องดูแล ให้กับผู้ที่เป็นพ่อและแม่เช่นเดียวกัน ถ้าว่าวันใดที่เรา มีลูกอีกเราอยู่ในสองตำแหน่งด้วยกันเป็นลูกแล้วก็เป็นพ่อของ ของลูกอีก เราได้รับสองตำแหน่งเราก็ต้องดูแลสองตำแหน่งเช่นเดียวกัน เพราะพ่อและแม่ของเรายังมีชีวิตอยู่ เราก็ต้องมาดูแลท่านเราก็ต้องมาเอาใจใส่ต่อท่านเราไม่ได้ทอดทิ้งท่าน ถ้าวันนี้เราเหลียวหลัง ไม่ดูแลไม่เอาใจใส่ผู้ที่เป็นพ่อและแม่ของเรา นั่นคือความผิดของคนที่เป็นลูก นั่นคือความผิดที่เขาจะต้องไปตอบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอน ว่าทำไม เจ้าถึงไม่ดูแลพ่อและแม่ของเจ้าในยามที่พ่อแม่ของเจ้าแก่ชรา ในยามที่พ่อแม่ของเจ้า เคยเลี้ยงดูของท่านดูแลท่านมาเนี่ยในตอนที่ท่านยังเยาว์วัยอยู่เนี่ย ท่านได้เสียสละเวลามากมายแต่วันนี้ ท่านได้แก่ชราแล้ว เขาได้แก่ชราแล้วและท่านเนี่ย เป็นวัยที่สมควรที่ต้องดูแลยังมีเรี่ยวมีแรง ยังที่จะต้องให้อาหารแก่คนที่ ที่เขาไม่มีเรี่ยวมีแรงแล้ว นั่นคือฐานะของความเป็นลูกกลับมาดูแลพ่อแม่ในตอนที่เรายังเล็กอยู่ใครเป็นคนดูแลเรา ใครเป็นคนเอาใจใส่เรา ก็คือพ่อและแม่ ในยามที่พ่อแม่แก่ชราเช่นเดียวกันเราเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ เราเติบโตขึ้นมาเป็นเยาวชนคนหนุ่มคนสาวที่ต้องมาดูแลผู้ที่เป็นพ่อไม่ใช่เราเป็นคนที่หนีพ่อแม่ เราไม่ใช่เป็นคนที่เหลียวหลังไม่ดูแลพ่อแม่ นั่นคือสิทธิของพ่อแม่และก็สิทธิของคนที่เป็นลูกที่ต้องปฏิบัติแก่คนที่เป็นพ่อและแม่เช่นเดียวกัน นี่คือสิ่งที่ มันเกิดขึ้นในในสังคมใบนี้ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้วางเอาไว้ต้องทำดีแก่คนที่เป็นพ่อและแม่ทำดีนี่ทำดีอย่างไรพูดจาดีต่อท่านทั้งสองดูแลเอาใจใส่ต่อท่านทั้งสอง นั่นแหละคือการทำดีแล้วและอื่นๆอีกมากมาย ให้อาหารให้เครื่องนุ่งห่มให้สิ่งที่เขาต้องการ นั่นแหละคือความดีที่เราทำต่อผู้ที่เป็นพ่อและแม่แล้ว ถ้าวันนี้ เราไม่ได้ทำดีต่อพ่อแม่นั่นคือเราทรยศเนรคุณต่อผู้ที่เป็นพ่อและแม่ นั่นก็หมายความว่าเราจะหนีไม่พ้นต่อ บทลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งในดุนยาและก็อาคิเราะห์ ในดุนยาแล้วก็จะให้เห็น ในสิ่งที่เขาได้ทำเอาไว้ บนหน้าโลกดุนยานี้ถ้าหากว่าเขามีลูก ลูกก็จะเหลียวแลไม่ดูแล ในยามที่ท่านแก่ชรา มันจะเป็นการทดแทนกันอันนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแจ้งไว้ให้กับพวกเราได้พึงระวังถ้าว่าวันนี้เรายังมีพ่อและแม่อยู่เราดูแลให้เขาเต็มที่สุดความสามารถ ถึงแม้ว่าเขาจะบ่นบ้างถึงแม้ว่าเขาจะหลงลืมลืมบ้าง นั่นคือความชราความแก่ ก็จะกลับไปสู่เด็กอีกครั้งหนึ่ง หลงหลงลืมลืม แล้วก็จะบ่นต่างๆมากมายนั้นคนที่จะเลี้ยงดูคนที่แก่ชราต้องใช้ความอดทน อย่างมากที่เกิดขึ้นฉะนั้น ถ้าว่าวันนี้ใครก็ตามมีพ่อและแม่ ที่แก่ชราแล้วจงเลี้ยงดูเขาและให้การ เอาใจใส่ต่อท่านทั้งสอง ประการต่อมานั้นก็คือ ทำดีต่อเด็กกำพร้า คนขัดสนคนยากจน อิสลามให้ให้ส่งเสริมให้ช่วยเหลือ คนที่เขาแย่กว่าเราคนที่เขายากจนเขาขัดสนถ้าวันนี้เราเป็นคนที่มั่งมี เราเป็นคนที่มีฐานะที่ดี เราสามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้เราช่วยเถอะ เราสามารถที่จะหยิบยื่นบางสิ่งบางอย่างให้กับพวกเขา เราทำเถอะนั่นคือสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีมากมายเกิดขึ้น อัตตะอาวานุอะลัลบิรวัตตักวาวะลาตะอาวานุอะลัลอิสมิวัลอุดวาน ร่วมมือร่วมใจร่วมแรงช่วยเหลือกันในสิ่งที่เป็นความดี การช่วยเหลือคนอื่นคนที่อ่อนแอกว่าเป็นเรื่องที่ดี ถ้าว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วได้รับผลตอบแทนกลับมาสู่ตัวเรา ได้รับความดีเกิดขึ้นแต่วันนี้เราไม่มี ทรัพย์ แต่เรามีความคิด มีการชี้แนะตักเตือนเราพอทำได้เราตักเตือนเขา สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ก่อเกิดให้เป็นความดีเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเด็กกำพร้าก็ดี ไม่ว่าจะเป็นคนยากจนก็ดีไม่ว่าจะเป็นคนขัดสนก็ดี วันนี้เรามีโอกาสอุปการะคนที่เป็นเด็กกำพร้า นั่นคือสิ่งที่เขาจะได้รับผลบุญมากมายเหลือเกินที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนให้ เพราะเด็กกำพร้าเป็นเด็กที่ไม่มีพ่อแต่มีแม่อยู่แต่เขายากจน แต่เราพอมีเราเราหยิบยื่นให้เขาบางสิ่งบางอย่างไม่ว่าจะเป็น ทรัพย์สินเงินทองไม่ว่าจะเป็นอาหารเราพอหยิบยื่นได้ เราทำได้เราทำเถอะนี่คือสิ่งที่อิสลามได้ส่งเสริมและก็สนับสนุน ประการต่อมานั้นก็คือทำดีต่อคนที่ คนใช้เราเรามีคนใช้บางคนมีคนใช้ อิสลามก็ส่งเสริมให้ทำดีต่อคนใช้เช่นเดียวกันไม่ใช่กดขี่ข่มเหงเขา ดุว่าดุด่าว่ากล่าวต่อเขา ใช้คำที่สุภาพต่อต่อคนคนรับใช้หรือคนใช้ที่เราจ้างเขามาเป็นคนดูแล สิ่งต่างๆที่เราต้องการ เช่นเดียวกันให้เราทำดีเช่นเดียวกัน ประการต่อมานั้นก็คือแม้กระทั่ง สัตว์ร่วมโลกใบเนี้ย อิสลามก็ยัง ส่งเสริมสนับสนุนให้เราทำดีด้วย สัตว์ตัวใดที่มันเลื้อยคลานอยู่บนพื้นพื้นแผ่นดินใบนี้มันก็มีชีวิต เหมือนกับคนปกติธรรมดา ไม่ใช่เรานึกจะไปฆ่ามันโดยที่ไร้สาเหตุไร้เหตุและไร้ผลก็ไม่ได้ แม้กระทั่งสัตว์บางตัวเนี่ย เราต้องเราต้องทำร้ายมันเราต้องเชือดมัน เราต้องนำมันมาเป็นอาหารแก่เราเนี่ย เราก็ต้องทำดีเช่นเดียวกันไม่ใช่ นึกเรานึกจะฆ่าเราก็เอาสัตว์นั้นมาเชือดแล้วก็ทรมานสัตว์มันก็ไม่ใช่ ฉะนั้นอิสลามมีกฎระเบียบวางเอาไว้เวลาเราจะเชือดสัตว์ตัวหนึ่งไม่ว่าจะเป็นสัตว์นั้นเป็นสัตว์ใหญ่ก็ตามหรือว่าจะเป็นสัตว์เล็กก็ตาม อย่าได้ทรมานมัน เวลาจะเชือดเนี่ยนบีบอกว่าให้ ให้ลับมีดให้คม แล้วก็เชือดให้เร็วที่สุดให้มัน ให้มันตายให้เร็วที่สุดแล้วก็มันจะเป็นอาหารแก่เรา ไม่ใช่เราจะทำร้ายมันก่อนเพื่อที่จะให้ร่างของมันสงบแล้วเราเชือด เพื่อที่จะให้ความดุดันของมันสงบลงแล้วเราเอามีดเชือด อันนี้ก็ไม่ใช่เป็นการทารุณสัตว์เช่นเดียวกันฉะนั้นอิสลามได้ได้วางเอาไว้ทุกขบวนการ ไม่ว่าจะเป็นทำดีต่อเพื่อนมนุษย์แม้กระทั่งทำดีต่อสัตว์ ที่เราอาศัยอยู่บนหน้าโลกใบนี้ร่วมกันเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย คนที่ทำดีแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ได้การตอบแทนให้แก่ใครนอกจากส่วนที่เป็นความดีให้แก่เขาคนนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า ฮัลยัสฮัลยะซาอุลอิห์ซานอิลลัลอิห์ซาน ไม่มีการตอบแทนใดๆของการทำความดีอิลลัลอิห์ซานนอกจากคนที่ทำความดี เมื่อใครที่ทำความดีแล้วเนี่ย เขาก็จะรับการตอบแทนที่ดีให้แก่ตัวของเขาไม่ว่าจะเป็นตัวของเขาเองไม่ว่าจะเป็นทำดีต่อคนอื่นไม่ว่าจะทำดีต่อสิงสาราสัตว์ต่างๆที่อยู่ในโลกใบนี้ ผลตอบแทนมันก็คือความดีที่กลับมา และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกอีกว่า วะมาตุกัดดิมูลิอันฟุซิกุมมินค็อยริน ตะญิดูฮุอินดัลลอฮ์วะอะซะมุอัจรอ วัสตัฆฟิรุลลอฮ์อินนัลลอฮะกอฟูรุรเราะฮีม วะมาตุกัดดิมูไม่มีสิ่งใดที่พวกท่าน นำมาให้แก่พวกท่าน ในสิ่งที่ดีงาม นอกจากนั้นท่านจะได้พบกับสิ่งนั้น ก็หมายความว่าเมื่อเราทำอะไรออกไปแล้วเนี่ย ถ้าว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีเนี่ยมันก็จะเรา จะได้พบกับความดีที่เราทำไปต่อตัวของเราและกับคนอื่น และก็รางวัลอันยิ่งใหญ่นะที่อัลลอฮ์ นั่นคือผลและบุญที่รอเราอยู่นะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่เราได้ได้กระทำความดีเอาไว้วัสตัฆฟิรุลลอฮ์ อิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮ์ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ในสิ่งที่มันผิดพลาดไปแล้ว ในสิ่งที่เราหลงลืมไปในสิ่งที่เรา พลั้งเผลอไป ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนัลลอฮะกอฟูรุรเราะฮีมแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่อภัยโทษผู้ทรงเมตตาเสมอ นี่คือสิ่งที่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้ชี้แจงเอาไว้ เกี่ยวกับการทำดีต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นพ่อและแม่ ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้อง ต่างๆมากมายคนขัดสนคนกำเด็กกำพร้าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันอยู่ในกรอบที่อิสลามได้วางเอาไว้ให้เราทำดีด้วย ท่านวันนี้เราทำดีอยู่แล้วทำต่อไป ถ้าวันนี้เรายังไม่ได้ทำ เราก็จะต้องทำให้ได้ในสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อที่จะเราจะได้ปรับปรุงแก้ไขตัวของเรา ในสิ่งที่เรายังไม่ยังไม่ได้ทำแต่มันต้องมันจะต้องทำแต่เรายังไม่ทำก็เราให้ให้รีบทำจนกระทั่ง ทำจนสุดความสามารถทำจนกระทั่งเราได้ประสบผลสำเร็จแล้วในสิ่งที่เราได้ตั้งใจเอาไว้ ในสิ่งที่เราได้ วาดหวังเอาไว้ ในสิ่งที่เรา จะทำให้บรรลุผลที่ดีในสิ่งนั้นๆเมื่อเราได้ทำบรรลุผลแล้วเนี่ยเราจะประสบผลสำเร็จและเราจะเป็นคนหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาช่วยเหลือเรา เราจะเป็นคนหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผลักดันเรา ให้เราไปสู่ผลสำเร็จนั้นๆที่เราได้ตั้งใจเอาไว้ถ้าวันนี้เราไม่ได้คิดที่จะทำในสิ่งที่เราจะต้องทำยกตัวอย่างเช่นวันนี้เรามีพ่อแม่อยู่เนี่ย เรายังไม่เหลียวแลว่าได้เป็นพ่อและแม่ แต่เรากลับไปดูคนอื่นที่มันคิดว่าสำคัญกว่าทั้งๆที่พ่อและแม่ของเราสำคัญกว่า แต่เรายังไม่ดูแลเอาใจใส่ต่อท่านทั้งสองท่านนี้แหละคือสิ่งที่เรายังบกพร่องอยู่ถ้าหากวันนี้เราทำดีอยู่แล้วนั่นคือส่วนที่ดีที่เราจะได้รับ และทำต่อไปและสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ถูกตอบรับนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินชาอัลลอฮ์ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ อะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม